คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยค่ะ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่ 2 อำเภอของจังหวัดปัตตานี ก็คือที่อำเภอสายบุรีแล้วก็อำเภอกะพ้อนะคะ มีทั้งเหตุวางเพลิง วางตะปูเรือใบ แล้วก็วางวัตถุต้องสงสัยหลายจุดค่ะ ที่อำเภอสายบุรีเหตุลอบ วางเพลิงรถยนต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแป้นจนเกิดเพลิงลุกไหม้อย่างหนักนะคะ ก็ทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายค่ะ เจ้าหน้าที่ทำการดับไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปยังพื้นที่อื่นของสำนักงานอบต.ส่วนพื้นที่ใกล้ๆกันก็พบวัตถุต้องสงสัยค่ะ มีลักษณะคล้ายระเบิดแสวงเครื่องในหลายจุด ก็คาดการณ์นะคะว่าน่าจะหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะเข้าทำการช่วยเหลือ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดกั้นเส้นทางตามจุดต่างๆที่พบวัตถุต้องสงสัยเพื่อความปลอดภัยค่ะ เบื้องต้นพื้นที่อำเภอสายบุรีมีการก่อเหตุ 2 จุดด้วยกัน นั่นก็คือวางเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลแป้นและเผายางรถยนต์ วางตะปูเรือใบที่พื้นที่บ้านบางเก่าใต้ ส่วนพื้นที่อำเภอกะพ้อค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ได้พบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเช่นเดียวกันกับในพื้นที่อำเภอสายบุรี ในพื้นที่ 3 ตำบลของอำเภอกะพ้อค่ะ ก็คือริมถนนหมายเลข 4060 บ้านอุแตบือรางแง พื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลตะโละดือรามัน หมู่ที่ 3 ตำบลกะรุบี หน้าโรงเรียนมือลอ หมู่ที่ 4 ตำบลปล่องหอย และสะพานหมู่ที่ 7 ตำบลปล่องหอยหลังเกิดเหตุทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ ได้เข้าตรึงพื้นที่แล้วก็ดำเนินการเก็บกู้ ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอย่างเร่งด่วนนะคะ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อน แล้วก็รักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน พร้อมทั้งเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวน แล้วก็สอดส่องตามจุดเสี่ยงต่างๆด้วย นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะ ใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง และถ้าหากว่าพบวัตถุต้องสงสัยหรือว่าเหตุผิดปกติใดๆ ก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถเข้าไปดำเนินการได้อย่างทันท่วงที โดยล่าสุดยังไม่ได้รับรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะ